ทำพิธีเปลี่ยนใหม่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะผมอาจารย์ใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงทวิกกี้นะ
อยู่ที่สอนไม่ดังไร น้องหลายคน
เอาปกหู
อ่าคนนี้กี่คน
ปกหู
นี่
ปกหูประมาณนี้สักเซนหนึ่งนะนะครับ ได้รับเกียรติจาก
บ้านเจน
คุณสิริพรนะครับตลิ่งชันนะ
ใช่ สวยนะ
เป็นเกียรติให้กับนักเรียนช่างทุกคนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะได้รับชมกันนะ
ไม่เอาใช่ไหม
วันนี้ช่างใหญ่ก็จะ
ไม่ใส่
ขยับทุยขึ้นมานะครับ
ไม่ใช่อัลไซเมอร์เป็นพาร์กินสัน
ทุยนะครับ
อืม
นี่ครับ ประมาณกลางใบหูนะ
สันนี่พาร์กินสัน
นะครับ ข้างหลังนี่จะเอาเป็นตัว V หรือตัว U ดีครับ เอาซิ่งๆหรือไหมตัว
ตัวอะไรนะ
V ไหมตัว V ไหม
ตัววีเหรอ
นะครับกรอบทรงตัว
เอาเลย
V เนี่ย
ทำแบบใหม่ๆพี่เขาทำแล้วก็ทำไปเลย
นะครับ ผมรีบตัดก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนใจ
นี่
กลางใบหูนะ ประมาณนี้ นะครับ ผมจะตัดกรอบทรงก่อนนะเพื่อนนะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะ เราตัดเลยนะครับ
เปลี่ยนเอา
นะครับ
อยู่เนี่ย ของใส่ อ้วนมา นี่เพื่อนอยู่หลังบ้านอยู่กันหมด นี่อยู่ในทรงเดียวกัน
นะครับ
นี่ตอนที่เราไป มาจากเขาเสร็จ
ตัด เชื่อมเลย เราตัดหาฐานก่อนนะ อันดับแรกนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
เดี๋ยวต้องเบอร์
นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะ กลางใบหูนะ กลางใบหูนะครับ แล้วก็ข้างนี้ก็มาตัดการเหมือนกัน กลางใบหูนะครับ ตัดเลย ตัดขึ้นมาเลย ค่อยๆนะ เนื่องจากใบหูนะครับ นะครับ เสร็จแล้ว เราจะตัดนะครับ ความยาว หาความยาวข้างหน้าก่อน ความยาวข้างหน้าผมจะตัดออกประมาณนี้นะ ยกตัดเลย ตรงๆนะหนึ่ง สอง สามคำนวณว่าความยาวประมาณสามนิ้วนะ ช่อที่สี่โน้มไปข้างหน้าหน่อยแล้วก็ตัด แล้วก็มาหมุนมาด้านข้างเลย หนึ่งบวกหนึ่งครับ สองบวกสอง สามบวกสามแนวตั้งนะ ที่สี่ หมุนมาเลยครับ หมุนต่อเลย หนึ่ง บวกหนึ่งสองบวกสอง สามบวกสาม ช่อที่สี่บวกช่อที่สี่ ช่อที่ห้า ตรงนี้หน่อย ผมที่ดัดไว้ก็จะเหลือน้อย แล้วก็มาเช็ค ตัดแนวขวางเช็คแนวนอนครับ มีไม่มีก็เช็คไปยกเช็คไป ตัดเชื่อมๆกัน ได้ผมด้วยมือครับเพื่อนๆดูเอา
โอ้พี่พรเนี่ยสวย
ก็ทำให้บางครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามช่างใหญ่ใช้ฟันปลาช่วยนะ หนึ่งสองสาม
สวยสวย
ตรงไหนนะก็สามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสามไป
คนที่ซอยผมแห้งเนาะ
ข้างบน สักหน่อยสักหน่อย หนึ่งสองสามหนึ่งสอง หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
แต่ว่าพี่ช่าง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสอง หนึ่งสองสามหนึ่ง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 สองสอง หนึ่งสองสามหนึ่งสอง หนึ่งสอง
มาแบบ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ปล่อยแล้ว ก็ลูกดี
ลูกก็ลงไว้ยาว
ไม่ใช่ เรา
ตรงไหนเราก็สับนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาได้เสร็จแล้วจะให้ดูอีกครั้ง ตรงนี้นะ สับไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสอง หวีใช้หวีทันทีนะลากๆผมมาหนึ่งสอง สับไปเรื่อย หรือจะสับด้วย สับ เพื่อจะดันทุยขึ้นไป ตรงนี้ให้มันไล่ๆขึ้นไปหน่อย หนา หลังไปหูหนาสับหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสาม ก็จะปกหูลงมาเท่าไหร่เส้นหนึ่ง ตัวนี้เห็นเส้นหนึ่งนะ เส้นหนึ่งก็ตัด
ของเล่นตัดแป๊บเดียวไม่ทำอะไร
ข้างหน้าหนาไปแล้วก็สับ สับไปเลย สวยมา อ่ะมาดู
พูดถึงเหน่งมันบอกรู้แล้ว
ฝั่งที่เราสับบางปลายๆนะ กับฝั่งที่เรายังไม่ทำ มันหนา
ตอนหลังๆแล้วเขากินก็ ผมเส้นผมดี
สับหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เออไม่ร่วง ผมมันม้วนอ่ะ
ตรงปกหูเนี่ยยาวใช่ไหมยังหนาอยู่ ทั้งหนาทั้งยาวตัดตัดไม่หมดก็สับ ยกขึ้นมาเหนือหูหน่อยแล้วก็สับก็ได้ จะไปสับแนบหูจะไปหนีบหูลูกค้านะ หนีบมือตัวเองดีกว่าหนีบมือแล้วพันพลาสเตอร์แบบเนี้ย นะให้มันได้อารมณ์นะ นะครับจะดีกว่านะมันจะไม่มีปัญหานะ ถ้าเป็นหนีบหูลูกค้า
หนีบลูกค้าเลยหนีบตัวเองดีกว่า
ประจานประจานช่างสามวันเจ็ดวันไม่จบนะ มีปัญหานะเพราะให้ระวังนะเพื่อนนะ เนี่ยยอมหนีบมือตัวเองเนี่ย ร้องไห้ไปด้วย ตัดไปด้วย ร้องไห้ในใจนะน้ำตาห้ามออก เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าร้องแบบ เจ็บลึกๆนะครับวันนี้ เสยนะนะ ฟันปลาเราสามารถสับแบบ back scissor ไปได้นะ นะครับตัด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  ตัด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  นะครับแล้วก็
ไม่กินหรอแบบโมเดล
กลางหูครับกลางหู ชั่วไปเลย
เป็นผู้มีจอ กดแบบ
อืม แต่ทางนี้อย่างน้อยก็เที่ยงนะเขาก็โป๊ะโป๊ะนั่นเออบอกว่า
อืม เป็นก็ยังหัวสอน
อืม
กดทีละลากลงมาเลย
คือ
เบาๆนะ
คนที่อยู่ในในลำคอทำแล้วมันติดใจเลย
อืม
ก็มาทำบ่อยๆเริ่มทำ
ลากลงมา แค่นั้นเองแล้วก็
อย่างเราเนี่ยถึงเวลาแล้วเราก็
เช็คดูนะครับซ้ายขวาเท่ากันไหม ตรงครับเช็คดู
ไปเปิดอะไรอย่างเงี้ย
ซ้ายขวาเท่ากันไหม
อืม
ยกมือถือ
ข้างนี้หนาไปนิดนึง หนาด้วยยาวด้วย แต่ก็สับชั่วชั่วชั่ว
เมื่อก่อนก็บอกจอนะ
ให้บางๆหน่อย
บอกจอหยิบอะไร
ชั่วชั่วชั่ว
เหรอ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หน้าเราทำแล้ว ทำงานก็เหมือนกัน
หนาไปหน่อยนิดนึง จอนหนาไปหน่อยหน้าหนาไหม ไม่หนาตัวไหนหนาก็สับ
แต่ไม่ได้แจ็คแบบ
สวยๆสวยไปหลังบ้านข้างหน้า
ว่าที่ยาว ที่ตัดสั้นได้
จอนป่วยเสียเนี่ยมันป่วยเสียนะ
ทำงาน
ชอบ
สับแบบ back scissor ลงไปยังได้เลย
อย่างดี เพราะว่าไม่มีคน
เช็คจอนนะจอนซ้ายขวาเท่ากันไหม ส่งสายตาไปที่กระจกนะ ข้างนี้ ยาวนิดนึงเดี๋ยวบอก ก่อน ดูซ้ายขวาดูวัดดู ซ้ายขวาเท่ากันหรือยัง วัดอย่างนี้เลย
ทางซีใช้หมอ
ส่งสายตาวัดนะครับ ดึง
ไม่ใช่หมออะไร
ส่งความรู้สึกไปนะครับ แล้วก็ เป่าเสร็จผมออกนะ
ทำงานดี
ด้วยลมเย็นนะ แล้วฉีดสเปรย์ด้วยนะครับ ให้อยู่ไปถึงตลิ่งชันเลยไหม
อืมไม่ไม่ชอบไม่ไม่ไม่ต้องแข็งมากเอาเอา
คือแว็กใส่แว็กอย่างเดียว ใส่ แว็กอย่างเดียวนะ
ธรรมชาติสบายสบาย
พี่คนนี้เขาไม่ชอบ
ไม่ชอบ
พี่ชอบสเปรย์
ไม่ ชอบสเปรย์
ไอ้น้องไม่ชอบ
ก็ใส่แว็กอย่างเดียวก็พอนะครับขย้ำขย้ำ ขย้ำ ขย้ำให้หัวมันขย้ำขย้ำหน่อย
ย่ำมาเออ เอาเดี๋ยวจะเข้าใจ
ที่เราใส่เนื้อหนาที่ใส่แว็กเนื้อหนา
เออใส่มือใช่ไหมเราจะได้
เนี่ยเนี่ย
ใส่ซื้อขย้ำไปข้างหลังก่อน
อ๋อย่ำแล้วมันก็หยิกนี่หว่า
ใช
ข่ย้ำมันเสร็จแล้ว
โอ้
เธอต้องขย้ำด้านหน้าหน่อย
เสร็จแล้วก็
ใช่ใช่
เสย
แล้วผมอย่าหวีบ่อย
ก็นะครับเสยๆมาหลังบ้านนะ
จะขยำขยำ
โกยมาหลังบ้านนะ โกยมาครับโกยมา
เพราะว่าซอยดีแล้วยิ่งแข็งแรงก็ดี
โกยมา ครับติดปอมเมดติดแว็ก แว็กยี่ห้ออะไรก็ได้ครับคืออย่าให้มันเหนืดมากอย่าให้มันเหลวมาก ให้มันพอดีครับ
ก็ต้องมาไม่เอาหยิกสมัยก่อนโอ้โหเดือนนึงก็ต้องดัดต้องดัด
แต่แล้วไม่ใช่ว่าหยิกแล้วจะสวยนะหยิกแล้วมันจะดูแล้วแบบ
จับขึ้นไปแล้ว
ถ้าแดดแรงร้อนมากก็ตัวนี้ก็ลงมาหน่อย กันแดดกันสาดหน่อย
ยังใส่
กันสาดหน่อย ครับจะฉีดสเปรย์ก็ฉีดตอนนี้แหละ
ร้อนประสาทแล้วเนาะ
ถ้าไม่ฉีดก็ไม่ต้องฉีดใส่แว็กอย่างเดียว
เออ เพราะว่าเธอชอบเสยๆมันไม่สวย
นะครับดึง นะครับ
ไม่สวย
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณ คุณพรนะ
อ่อน
คุณพรตลิ่งชันนะครับที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube นะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนอีกสองร้อยปีนะ ก็ต้องเดินได้ด้วยนะครับเดินได้สายตาดีนะครับ
นี่ตอนนี้แปด
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
สิบแล้วเดินจะไม่ไหวแล้วมั้ง
ก็กำลังดีครับไม่อ้วนมากนะครับถ้าอ้วนมากก็จะปวดขาใช่ไหม
ใช่
ครับก็ไม่ต้องไปอ้วนมากกำลังดีครับ
เรื่องจริง
อยู่นะครับก็ดูแลสุขภาพแค่นี้เอง ก็อยู่ยาวๆได้เลยนะครับ บางคนอยู่ได้ร้อยกว่าปี
ต้องมาหาใหญ่บ่อยๆนะ
ไม่ต้องมาบ่อยเดี๋ยวผมมันจะ
ไอ้ใหญ่ก็ไม่เอา
เดี๋ยวผมมันยาวไม่ทัน เดี๋ยวมาให้ตัด <laughs>
ได้ข่าวว่าไม่ให้มาบ่อยมาสามเดือน
ผมยาวไม่ทัน ไม่ต้องมาบ่อยสามเดือนมาทีหนึ่ง ครับคนพามาพามาได้นะครับแต่อย่าแต่อย่าให้ไม่จะไม่ต้องตัดบ่อย เดี๋ยวมันไม่ยาวไม่ทัน ครับ จะส่งง่ายๆไม่ต้องไปไดอะไรเยอะแยะนะครับ ทำให้มันยุ่งๆเข้าไว้
เออ
มันได้ทรงแล้วนะครับ
ใช่ เนาะเนี่ยเรามานี่เรารู้ขึ้นเยอะเลย
ครับ สวยๆนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวให้
ต่อไปเราก็เย็บไปเรื่อยๆอืม
เอากระจกส่องหลังดูก่อน
สวยข้างหลังสวยมาก
รูปทรงครับ ข้างหลังก็ไม่ได้วีแหลมปี๊ดเหมือนเหมือนวัยรุ่นอะไรมากเอาวีแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ให้ดูดีให้สูงวัย ให้รับกับใบหน้านะครับเห็นข้างหลังแล้วเป็นไงบ้างครับข้างหลัง
ก็ดีค่ะ
ถูกใจ
ค่ะ ถูกใจค่ะ
มาตั้งตลิ่งชันนะ คนพามาคนพามา
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะ <chuckles>
ขอบคุณคนพามาแล้วคนที่มาตัดผมด้วยนะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่างใหญ่และจิตอาสานะแล้วก็ขอให้ทุกคนตัดผมเก่งๆสวยๆนะเรียนรู้ไปแบบธรรมชาติก็ขอให้เก่งวันเก่งคืนนั่นแหละนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ